เบิ่งดีๆเด้อ สามร้อยเจ็ดสิบตลอดสนใจนะเด้อครับเด้อสามลูกพี่ตั้งแต่แม่งแล้วถามกันลูกพี่เอ้ยแหงหน้าขึ้นฟ้าน้ำกันในนั่น
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
โอ้นี่นี่นี่
ลงฐานเก่าเลยลูกพี่
โอ้เวียสี่ร้อยอยู่ที่นี่
พี่น้องให้ความสนใจนะครับ
ถึงของเฮาเลยนี่
บอกครับ
แหงหน้าขึ้นฟ้าครับ
อืม
ตรงตำแหน่งฐานเลยนะครับ
เก้าสิบแหละ
เออมันก็ได้ฮอดดอก
โอ้สี่ร้อยกว่าเลย
ตุนตัวว่าฮอดละลูกพี่สาม สองหนึ่งไป
ไป ไป ไปบ่หมุนเว้ยเออไปได้แล้วเออไป เออโอ้
ไหมไหมมันก็เป็นกระดือกระดือไปละ
หมุนที่แรกที่มันสิกลับลำ
กระดือกระดือไป
มันสิกลับลำดีหนึ่ง
อ่าเบิ่งไป
เกือบแล้ว นี่แรงไฟได้หลาย นั่นติดแล้ว ติดแล้ว
อ่าสิบสี่ โยกติดเรียบร้อย
โอ้ยควัน อีหมุนอีกแล้ว
หา ตี
อีหมุนก็อีเจ้าหมุน
นี่คืออาการเบื้องต้นของช้างเผือก
อีนี่
ควันหมดแล้วนะครับ
ดูองศาดีดู
คือเป็นดอก
โอ้ยควันดู
อ่าเขาจะติดตัวตายตลอดนะครับพี่น้อง
ปัญหาครับ
ควันบางๆ
หน่อยนึงแล้วเอ้ามาอีก สองร้อย เจ็ดสิบ
มันยัง
อืม
ติดโรยไหลนะครับสำหรับงานของช้างเผือกแต่การว่างหามันว่างแล้วนะครับ
ควันหน่อยๆวะมันยังจะ
ชัดเจนตลอดทางสำหรับทีมงานช้างเผือกตาพันเปอร์เซ็นต์
อืม หมุนไปเลยหมุนไปเลย
การลดระดับ การเคลื่อนตัวตอนนี้ล่อซาลงนะครับพี่น้อง
ร้อยสามสิบ
อันนี้ก็เอินฝ่าพื้นเดียวแล้วหลวงพี่เนาะ แม่ตัวที่มีหลายพันปะไหน
คนเลี้ยวเข้าๆเลย โอ้ย
ควันที่โปรยปลายตลอดนะครับ
โอ้ควัน
ยา ไปได้ยาเราก็เบียร์
พี่น้องเบิ่งตำแหน่ง อ่ามาแล้วก็สามที่ก่อนเรียกกันนั้นมันจะ อยู่หลังขวามือนะครับขวามือทางทิศเหนือเด้อ อาตั้งแต่เขานะครับตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ควันนี่ว่ารับก็คืออะไรครับ ติดโปรยปลายตลอดทาง บ่ธรรมดานะครับเด้อ ที่ว่า ปักลุย
คุณลงไว้เถอะ
อาเป็นความใจมือของฝากเอาเพื่อเล่าบางก่อนยังไงนะครับนั่นคือตำแหน่งหางแม่ หลุดมาแล้ว เปลี่ยนฟาดเปลี่ยนฟาดลงมาเรื่อยๆเบาๆบนเวลาที่เรานำไอ้ไปว่า
สองร้อย
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับ
ผ่านอยู่หรอกเนาะ
วนซ้าย
สูงอยู่เนาะ
หางขวา
ผ่านบ่ มันเหลือนะ
โยกวนอยู่ตลอดนะครับ
ค่าสามหก
เออมันประยุทธ์ดอกแนวมันเรามันดี เป็นของไฟที่โยกดีวนดีอยู่ตลอดนะครับสำหรับทีมงานช้างเผือกนะครับตาครับเปอร์เซ็นต์
อ่า เออเขาเผา
อย่าหยุดโยกอย่าหยุดหมุนนะจ๊ะ อ่าถือว่าสูงพอสมควรเด้อพี่น้อง
สี
เพราะว่าต้องออกแค่เห็นได้น้อย
่สิบ สองร้อยสี่สิบ
ฝากที่กล้าพื้นเดียวนะครับ อ่ามาเดินทางเดินเลยนะครับโยกดีวนดีไหลย้อนกลับมากลับลง ป้าพันเปอร์เซ็นต์ พระเผือก การที่ต้องการไหลการย้อนหาขึ้นมาทั้งศูนย์เวลาเด้อพี่น้อง
ใครคือหายแล้ว
คิดว่า
เห็นบ่
บอกประโยชน์แค่แค่บอกหา
เห็นอยู่ครับผม
เนี่ยไปไหนมาปัญหา
เกิดผมตามตะวันกันนะ
โอ้
โอ้เบาดีพี่น้อง
มึงเห็นแวบแวบแวบ เลื่อมเลื่อมปัญหาไป
เขาเอาเปิดเขาไปได้ไม่หรอก
แปดสิบแล้ว
ขออนุญาตตัดคำเอฟซีตั้งกรรมนะครับบาวดีบาวดี
อ้าว ปลายหาง
แม่
ฮะ
ปลายหาง
ปลายหางหัก
เออ
หางออกซ้ำ
ออกแล้วบ่เป็นหยัง อย่าให้แต่มันเสียบ
ขาดออกมาสองไม่บาท
หืม หืม
เป็นหยัง
ปลายหางนะครับปลายหางขาดออกหนึ่งสองโดยประมาณเอาเปลี่ยนครับผมฝาก
หมุนติ้วๆเลยบ่ โอ้บ่เป็นหยังซ้ำนี่ พออยู่ได้อยู่ได้
อ่าเริ่มตอนนี้
สามร้อยสิบเนาะ
สามร้อยสิบพันบาท
สามร้อยสิบพันไปนะครับ
ใครวะคือบ่เห็นวะ
ยามเจ้าหัวไทยไว้เอาสำนีละที พ่อพ่อเพื่อน สามร้อย
สามสิบ
สามสิบพันบาท
สามร้อยสามสิบพันไปนะครับ
เป็นคุณมาฟังยาก อาจารย์เรียนน้องนะครับตั้งเลขหาสิบหาในรูปลักษณ์แบบนี้ บ่เบียดบ่เสียบนะครับพี่น้องสบายใจนะครับเก้าพันเปอร์เซ็นต์ช้างเผือก อาจจะตกเด้อบนรวมนะครับอย่าตกเลยพี่น้องเด้อช้างเผือกนะครับ
ห้า ห้าสิบแล้ว
อาจเป็นควัน เก่าเลยพี่น้องนี่เป็นควันเก่าเลยนะครับ
อยู่อยู่จุดใดนี่
ขออนุญาตนะเบอร์โท
หกสิบแล้ว
เอายังกลับมาอีกเจ้าดิ โอ้ย เบิ่งผิดพลาดกันนะ
ผ่านแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เบิ่งดีๆเด้อสามร้อยเจ็ดสิบตลอดสนใจนะเด้อท่านเด้อตามลูกพี่ปักตะแมงแล้วถามกันลูกพี่เอ้ยแหงหน้าขึ้นฟ้าน้ำดันในนั่น
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
โอ้นี่นี่นี่
ลงฐานเก่าเลยลูกพี่
โอ้เวียสี่ร้อยอยู่ที่นี่
พี่น้องให้ความสนใจนะครับ
ถึงหัวเฮาเลยนี่
บอกครับ
แหงหน้าขึ้นฟ้าครับ
อืม
สองตำแหน่งฐานเลยนะครับ
เก้าสิบแล้ว
เออมันก็ได้ฮอดดอก
โอ้สี่ร้อยกว่าเลย
ตุนตัวว่าฮอดล้านลูกพี่ ว่าปกตินับมือใครให้บาทนี่ หัวกูว่าเรือสี่ร้อยห้าบาท
สี่ร้อยผ่านไปนะครับฮะ
สี่ร้อยห้าสิบ สามสิบสี่สิบเลย
เอา
รถเด้อนี่รถเด้อตกใช้รถเด้อนี่
ยังย่างผีตัวเดียวไปได้บ้างนี่ เออเดี๋ยว
เนี่ยตกใช้รถเด้อนี่
เวลานั่งเขาพี่น้องนั่งเขาด้านทิศเหนือนะครับปลอดภัยเลย สี่ร้อยยี่สิบจากขามแล้วนะครับ
สี่ร้อยยี่สิบผ่านไปนะครับ
ถึงนะจ๊ะถึงนะจ๊ะ
อ้าว
เออแน่นอนขอบคุณนะครับ ยอดเยี่ยม ช้างเผือกต้าพันเปอร์เซ็นต์ลบก้างลบก้างเออ
โอ้ย ตัวนี้ อืม แพ้
จบลงตามแล้วตึง เวลา สี่ร้อยสี่สิบห้า
สี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ
จะเป็นสามร้อย
ช้างเผือกบวกต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ